สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะ ได้เวลาของคลิปพิเศษแล้วค่ะ ห้า ราศีดวงเฮง มีลุ้นรับโชคใหญ่นะคะ งวด สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ เราดูกันเป็นแนวทาง เราดูกันสนุกสนุก เราดูกันเพื่อความบันเทิงนะคะ แม่หมอจัดลำดับดวงทั้ง ห้า ราศีนะคะ จากการเปิดไพ่นะคะ ใช้ไพ่ทาโร่ ใช้ไพ่ออราเคิลประกอบกันนะคะ เน้นที่แนวทางการเสริมดวงจากหน้าไพ่นะคะนะทั้งสองสำรับเลยเนาะนะเน้นนะคะเน้นแนวทางเสริมดวงนะคะ ให้เราได้นำไปแบบว่าเออพิจารณาว่าฉันจะเสริมดวงแบบนี้แบบนี้นะคะ ท้ายคลิปนะคะท้ายคลิปก็ยังคงมีเลขนำโชคนะคะมีเลขเด็ดจากหน้าไพ่ทั้งหน้าไพ่ทาโร่และหน้าไพ่ออราเคิลมาฝากนะคะ จะได้พิจารณาเนาะชอบไม่ชอบก็ลองพิจารณาดูนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ อันดับที่ห้านะคะ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ราศีที่มีดวงเฮงเนาะลุ้นรับโชคใหญ่อันดับที่ห้านะคะ ราศีกรกฎค่ะ อันดับที่ห้าราศีกรกฎนะคะ งวดนี้นะคะโชคลาภมาจากสองทาง หนึ่ง โชคลาภมาจากทางไกลนะคะนะบางท่านก็ไปตะเวนนะคะ ไปตะเวนขอเลขเด็ดๆประมาณนี้เนาะ หรือว่ามีญาติพี่น้องมีเพื่อนฝูงนะคะไปเดินทางนะคะ เขาเดินทางเข้าไปได้เลขเด็ดๆมาแล้วมาบอกกล่าวเรานะคะ อันนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน รวมถึงนะท่านไหนที่ <coughs> ไม่ได้ไปไหนนะไม่ได้ไปไหน แต่ว่าเรามีลูกหลานนะคะ มีลูกหลานมีบริวารในบ้าน ซึ่งต้องบอกว่าลูกหลานบริวารของคุณเนี่ยงวดเนี้ยพลังจิต ลางสังหรณ์แม่นยำมากถามเลยนะคะนะจะเป็นเอ่อเน้นนะคะเน้นเด็กเล็กที่ไม่เกินวัยรุ่นนะคะที่ไม่เกินวัยรุ่น หรือให้เขาซื้อให้ก็ได้นะคะหรือบางทีถ้าเป็นเด็กเล็กๆเราก็เอ่อ ให้ให้เขาแบบว่าเลือกเลขให้ อันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อยู่ที่อยู่ที่ว่าเราชอบด้วยเนาะคือยังไงดวงจะเฮงอ่ะเออหยิบจับอะไรมันก็มีโอกาสเฮงเพียงแต่ว่าตามหน้าไพ่แล้วเนี่ยแนวทางเสริมดวงของคุณคือมาจากลูกหลานบริวารหนึ่งนะคะเลขที่เกี่ยวกับลูกหลานบริวารอาจจะเป็นวันเกิดปีเกิดเดือนเกิดประมาณนี้เนาะนะแล้วก็เลขเอ่อที่ได้รับจากทางไกลนะคะมีคนไปได้มาจากที่อื่นแล้วก็มาบอกมากล่าวนะคะก็ถือว่าเอ่อเป็นแนวทางเสริมดวงเนาะ ซื้อลอตเตอรี่จากคนขายผู้ชายค่ะ อยากให้เป็นคนรุ่นหนุ่มนะคะเป็นคนรุ่นหนุ่มแต่ว่าเออถ้าหารุ่นหนุ่มนี่คืออายุแบบว่าเออสามสิบต้นๆประมาณนี้ได้นะคะสามสิบต้นๆแต่ไม่ถึงกลางคนนะคะนะไม่เกินสามสิบห้าปีนะลองดูแล้วก็เอ่อถ้าสมมุติว่าไม่มีเลยแถวแถวแถวที่จะซื้อมีแต่คนแก่ก็เอาเป็นแบบว่าร้านที่อยู่มานานแล้วกันค่ะร้านที่ไม่ค่อยย้ายไปไหนเราเห็นเขาขายอยู่ตรงนี้มานานแล้วนะคะไม่เห็นย้ายไปไหนแล้วก็มาขายอย่างสม่ำเสมอนะเราก็ไปซื้อกับเขาได้นะคะไม่ใช่ร้านเล่นะคะไม่ใช่ร้านที่ย้ายเดี๋ยวมามั่งไม่มามั่งไม่ใช่นะคะเป็นร้านที่แบบว่าเราเห็นตั้งมานานแล้วนะคะแบบเอ่อแบบร้านดั้งเดิมประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ถ้าสมมติว่าคุณได้เลขเด็ดๆมาแล้วเนี่ยอย่าลืมบวกไปอีกหน่อยนะคะ <laughs> เดินหน้าไปอีกสักเลขหนึ่งด้วยนะคะถือว่าเอ่อเผื่อเอาไว้นะคะอันนี้เป็นคำแนะนำจากหน้าไพ่นะ แนวทางเสริมดวงค่ะเสริมดวงโชคลาภสำหรับชาวกรกฎนะคะงวด สิบหก พฤษภาคมนี้ทำบุญการทำบุญทำทานการทำทานแก่คนยากไร้ค่ะการให้ทานนะคะนะให้แบบไหนก็ได้ให้เงินนะคะหรือให้เป็นข้าวของก็ได้เช่นเดียวกันนะคะการให้ทานแก่คนยากไร้จะเสริมดวงโชคลาภให้ชาวกรกฎนะคะเฮงๆค่ะ อันดับที่สี่ค่ะอันดับที่สี่ได้แก่ ราศีกันนะคะ สำหรับชาวราศีกันงวดนี้นะคะผู้ใหญ่ให้โชคคนแก่ผู้สูงอายุถ้าในครอบครัวของคุณนะคะมีเอ่อมีแบบว่าคุณเอ่อคุณปู่คุณตาประมาณเนี้ยเนาะนะคะเราซื้ออายุเกี่ยวอายุอายุของท่านก็ได้อายุปีเกิดวันเกิดก็ได้เช่นเดียวกันนะคะหรือถ้าท่านไหนเป็นช่วงเวลาที่คุณได้ไปตระเวนตระเวนทำบุญนะคะวัดโน้นวัดนี้ขอให้แบบว่าหรือบางบางทีไปทำบุญที่วัดที่มีพระพุทธรูปที่เราเคารพบูชานะคะแต่ว่าขอให้เป็นอยู่ในท้องที่ที่ที่คนละที่อยู่เราอะค่ะนะเราอยู่จังหวัดนี้เราอาศัยอยู่จังหวัดนี้เราไปอีกจังหวัดนึงนะคะไปทำบุญอยู่อีกจังหวัดนึงแบบนี้ได้ถือว่าเข้ากับดวงถือว่าเป็นการเสริมดวงที่ดีมากๆนะคะขอพรเลยนะคะแล้วก็พอสมหวังนะคะพอได้สมปรารถนาก็ก็ไปแก้เนาะเออนะแล้วก็นะคะงวดนี้นะคะเออจริงๆแล้วคนแปลกหน้าให้โชคนะเออคนแปลกหน้าให้โชคเช่นบางทีเราอาจจะซื้อลอตเตอรี่จากร้านที่เราไม่เคยซื้อมาก่อน นะเป็นร้านใหม่ร้านใหม่ที่เอ้ยนะเจ้านี้ไม่เคยมาขายเพิ่งจะมาขายแถวบ้านเราประมาณนี้แบบนี้ก็ได้นะคะถือว่าจะจะจะถูกกระดวงเนาะนะเน้นนะคะเน้นผู้หญิงนะคะเน้นคนขายที่เป็นผู้หญิงแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณซื้อกับคนขายผู้ชายได้นะคะนะคนขายผู้ชายซื้อกับคนขายผู้หญิงเท่านั้นนะคะส่วนคนขายผู้หญิงซื้อกับผู้หญิงก็ได้หรือผู้ชายก็ได้ขอให้เป็นแบบว่าเป็นเป็นเจ้าที่เราเพิ่งจะเคยเห็นประมาณนี้ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่ การเสริมดวงโชคลาภจากชาวราศีกันนะคะเอ่อของชาวราศีกันค่ะงวดนี้นะคะปล่อยนกปล่อยปลานะปล่อยสัตว์หรือให้ชีวิตสัตว์เอ่อเอ่อเป็นแบบว่าเป็นพวกเอ่อเป็นเป็นเป็นวัวเป็นอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะคือปล่อยสัตว์หรือให้ชีวิตสัตว์เนี่ยถือว่าเสริมดวงโชคลาภชาวราศีกันนะคะมีเวลาอีกหลายวันลองพิจารณาดูว่าเราเราสะดวกจะทำบุญในลักษณะนี้หรือเปล่านะคะช่วยเสริมดวงโชคลาภเนาะ เฮงเฮงรวยๆนะคะชาวราศีกันค่ะ มาดูอันดับที่สามค่ะอันดับที่สามได้แก่ราศีมังกรนะคะ ชาวมังกรงวดนี้นะคะเลขเด็ดๆของคุณมาจากทางไกลโชคลาภมาจากทางไกลนะคะเช่นมาจากแบบว่าบางทีเราเราเราเล่นเน็ตเนาะเราโซเชียลเนี่ยโอ้ยเลขเลขที่เขาแบบว่าเขาแชร์กันมาตามโซเชียลเนี่ยเนี่ยจะเข้ากับดวงคุณนะคะคือเขาเรียกว่ามาจากทางไกลหรือนะคะถ้าสมมุติว่าอ่ะเราซื้อลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่จากคนขายแบบไหนนะคะนะคนขายผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้อยู่ที่ว่าคุณเป็นเพศไหนนะถ้าคุณเป็นเพศหญิงคุณซื้อกับคนขายผู้ชายถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะคุณซื้อจากคนขายผู้หญิงนะแล้วก็จริงๆแล้วเลขเด็ดอ่ะอยากจะบอกว่า ถ้ามีคนมาบอกอ่ะจะเข้ากับดวงมาก มีคนไปได้มาแล้วแล้วถือว่าเข้ากับดวงคุณสุดคือมันมันเป็นอะไรที่หนึ่งทางออนไลน์ได้แล้วแล้วก็เป็นเรื่องของการสื่อสารระหว่างระหว่างคุณกับใครบางคนนะคะเพื่อที่จะเรียกว่าเสริมดวงโชคลาภกันมันเหมือนกับว่ามีคนนำโชคลาภมาให้ประมาณเนี้ยนะคะก็ลองดูนะคะลองพิจารณาดูค่ะ การทำบุญเสริมดวงนะคะเข้าวัดเลยนะคะทำบุญที่วัดนะคะทำบุญในการสร้างโบสถ์นะคะทำบุญเกี่ยวกับวัดนะคะสร้างโบสถ์สร้างพระประธานนะคะอะไรประมาณเนี้ยนะคะนะถือว่าจะช่วยเสริมดวงโชคลาภให้กับชาวมังกรนะคะในงวด สิบหก พฤษภาคมนี้นะยังไงเฮงเฮงรวยรวยนะคะ ต่อไปอันดับที่สองแล้วค่ะอันดับที่สองได้แก่ราศีตุลนะคะวันนี้ราศีตุลต้องบอกว่าดวงดีนะเอ่อคนแปลกหน้าให้โชคค่ะนะคนแปลกหน้าให้โชคให้ลาภนั่นหมายความว่าหนึ่งนะบางทีคุณอาจจะซื้อลอตเตอรี่จากคนขายที่เอ่อเราไม่เคยซื้อกับเขามาก่อนเราเพิ่งจะเคยเจอหรือว่าเราเพิ่งจะเคยเห็นนะคะเราไม่ได้อยู่ในสายตาของคุณมาก่อนประมาณนี้เนาะนะหรือบางทีอาจจะซื้อเอ่ออาจจะเหมือนกับว่ามีคนที่คุณกำลังจะไปซื้อแล้วล่ะแล้วแล้วมีคนแปลกหน้าที่เราไม่รู้จักเขาแต่ว่าเราเราเราเห็นเขาคุยกันนะคะคือบางทีถ้าเราไม่รู้จักกันเขาก็ไม่บอกบอกเราเนาะแต่เวลาบางท่านเวลาไปซื้อไปที่ร้านที่ขายลอตเตอรี่เนี่ยจะมีคนเขาคุยกันไงเราได้ยินเป็นคนแปลกหน้าเป็นคนที่เราไม่ได้รู้จักเขาแต่ว่าบางทีเขาคุยกันหรือว่าเออเนี่ยบางทีเราอาจจะร่วมสนทนาด้วยก็ได้หรือบางทีเราจะได้ยินได้ฟังมาว่าเออเลขนั้นเด็ดนะมีคนไปได้นู่นนี่นั่นมาแล้วยิ่งถ้าเป็นเลขที่คุณไม่ค่อยสนใจคุณไม่เคยซื้อบางท่านจะมีเลขบางตัวที่เราไม่เคยซื้อมาก่อนนะคะแต่ถ้าคุณได้ยินคนเขาคุยกันแบบเนี้ยนะคะถือว่าซื้อได้นะคะถือว่าซื้อได้เลขแบบเนี้ยจะเสริมดวงโชคลาภให้คุณนะคะ นะส่วนท่านไหนที่อาโอเคไม่สะดวกนะตอนช่วงที่เราไปซื้อไม่มีใครอยู่แถวนั้นเลยและไม่มีใครคุยอะไรมาเข้าหู <laughs> ไม่ได้ยินเลยซื้อเลขเกี่ยวกับครอบครัวได้นะคะเกี่ยวกับครอบครัวแล้วควรจะเป็นเลขที่เราไม่ค่อยได้ซื้อไม่ค่อยได้สนใจเนาะบางทีเป็นเลขที่บ้านเออไม่ได้ซื้อนานแล้วเลขที่บ้านนะหรือบางท่านอ่ะวันขึ้นบ้านใหม่หรือบางทีเลขเกี่ยวกับคนในครอบครัวเราอ่ะครอบครัวเราพ่อแม่นะพี่น้องปู่ย่าตายายเราไม่เคยซื้อเลขวันเกิดของใครหน้าประมาณนี้ลองหาดูนะคะถ้าเป็นเลขในลักษณะนี้ก็อาจจะช่วยเสริมดวงโชคลาภให้กับชาวตุลได้นะคะ เอ่อการเสริมดวงล่ะการเสริมดวงนะคะการเสริมดวงของชาวราศีตุลต้องบอกว่างวดนี้นะ เครื่องรางค่ะเครื่องรางของขลังเครื่องรางที่เสริมดวงเรื่องการเงินโดยเฉพาะนะคะมีติดบ้านไหมหรือบางทีเราไปหาข้อมูลอะไรก็ได้คือคือแล้วแต่เราสะดวกนะคะอันนี้ไม่ได้หมายความว่ามันต้องเป็นอะไรที่ชี้ชี้เฉพาะเจาะจงแต่ว่าหน้าไพ่แนะนำว่าเป็นเครื่องรางตามความเชื่อของเราที่ว่าบอกว่าเออเสริมดวงอันเนี้ยนะพกอันเนี้ยติดตัวนะจะได้เงินได้ทองโชคลาภจะมาเนี่ยแบบนี้เลยนะคะหามาพกพกติดตัวไปตั้งแต่วันนี้วันที่คุณดูคลิปไปจนวันที่เอ่อ วันที่ สิบหก พฤษภาคมเลยนะคะ จะช่วยเสริมดวงโชคลาภให้ชาวตุลนะคะ ก็เฮงเฮงรวยๆนะคะ แม่หมอบอกหรือยังว่าซื้อลอตเตอรี่จากคนขายผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะนะเพศตรงข้ามเราได้นะคะ ซื้อใกล้บ้านได้ แล้วก็เอ่อถ้าเป็นร้านใหม่ร้านที่เราไม่เคยซื้อมาก่อนนะคะ เราไม่เคยซื้อกับเขามาก่อนเนี่ย อันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือซื้อเอ่อไม่ไม่ใกล้บ้านก็ใกล้ที่ทำงานก็ได้นะคะ ต่อไปมาถึงอันดับหนึ่งแล้วนะคะ อันดับหนึ่งได้แก่ชาวราศีพฤษภนะคะ พฤษภต้องบอกว่างวดนี้คุณตามเลขเดิมเลย เลขที่คุณเคยถูกมาก่อนนะคะ รางวัลใหญ่ รางวัลเลขที่เคยถูกลองดูลองพิจารณาว่าเอองวดนี้ฉันจะเสี่ยงโชคกับเลขไหนนะคะ เคยถูกมาก่อนนะ มัน มันจะกลับวนเวียนกลับมาให้โชคให้ลาภกับคุณอีกรอบหนึ่งนะคะ หรือบางท่านเคยถูกรางวัลใหญ่ๆนะ บางทีมันจะวนเวียนกลับมาให้กลับมาให้โชคคุณอีกครั้งนะคะ เรียกได้ว่า ดวงชะตาพลิกแล้วนะคะ บางท่านที่แบบว่าเออไม่เคยไม่เคยถูกเลยล่ะแม่หมอ เนี่ยแหละ งวดนี้แหละมันจะพลิกชีวิตนะคะ มันจะพลิกชีวิต คือเรียกได้ว่าเงินเนี่ยเอ่อเอ่อโชคลาภของคุณมันจะทำให้ให้ให้เรื่องของการเงินนี้พลิกฟื้นเลยนะคะ แต่ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าคือด้วยหน้าไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย ต้องระวังนะ เลขที่คุณเลือกน่ะ มันมันจะหาซื้อยากนะคะ มีโอกาสที่จะเอ่อไม่รู้ว่าสำนวนทุกวันนี้เขาใช้อะไร แต่ว่าถ้าสำนวนสมัยแม่หมอเนี่ยเขาเรียกว่าเออมันเป็นเลขอั้นนะคะ <laughs> คือเอ่อหาซื้อยากประมาณเนี้ยเนาะเออนะ เป็นเลขที่แบบว่าเออแผงนั้นก็หมดแผงนี้ก็ไม่มี มันอาจจะเป็นเลขดังก็ได้นะคะ หรือบางทีมันไปพ้องกันกับเลขที่ฮิตฮิตอะไรแบบเนี้ยเนาะเออก็ต้องต้องรีบหาซื้อหน่อยนะคะ เอ่อซื้อลอตเตอรี่จากคนขายผู้ชายนะคะงวดนี้ค่ะสำหรับชาวพฤษภ คนขายผู้ชายเอาเป็นว่าเอ่อเป็นคนที่เอ่อพูดเพราะนะคะพูดเพราะนะแต่งตัวดีแล้วก็อาจจะเป็นวัยกลางคนหน่อยนะคะอายุสามสิบห้าขึ้นไปนะคะแต่งตัวดีดูดูสำอางหน่อยนะคะถ้าขาวๆท้วมๆได้จะยิ่งดีค่ะแต่ถ้าแบบว่าขาวไม่ได้ก็ก็ผิวยังไงก็ได้นะคะผิวยังไงก็ได้แต่ขอให้เป็นดูเป็นคนท้วมๆแล้วดูเป็นคนอัธยาศัยดีใจดีพูดเพราะประมาณนี้นะคะ เอ่อเลขเด็ดๆก็อย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นเลขเก่าเลขเดิมเนาะที่เราเคยซื้อนะคะหรือเป็นเลขที่เอ่อ เขาเรียกว่ามันจะวนเวียนอยู่รอบๆตัวเรานั่นแหละนะบอกแล้วเนาะอันนี้การทำบุญเสริมดวงค่ะสำหรับชาวพฤษภค่ะงวดนี้การทำบุญด้วยการบริจาคโลหิตนะคะจะช่วยเสริมดวงโชคลาภให้เราเนาะนะถ้าท่านไหนที่เออสุขภาพไม่แข็งแรงแม่หมอไม่สะดวกบริจาคโลหิตเลยเราทำบุญกับสภากาชาดไทยได้มันมีทำบุญออนไลน์โอนเงินนะคะตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของเรานะคะที่จะไม่ทำให้เราเดือดร้อนนะคะกับสภากาชาดไทยเนาะนะก็ก็เทียบเท่ากับบริจาคโลหิตเหมือนกันนะคะก็ถือว่าอ่ะเสริมดวงกันไปนะคะสุดท้ายแล้วค่ะสุดท้ายค่ะเลขนำโชคหรือเลขเด็ดจากหน้าไพ่นะคะจากหน้าไพ่ Oracle ก่อนนะคะแม่หมอหยิบ Oracle สามใบนะคะมีเลขสอง สอง เจ็ดเก้า และ สองเจ็ด ค่ะ จาก Oracle นะคะ สองสอง เจ็ดเก้า และ สองเจ็ด ส่วนจากไพ่ทาโร่นะคะ หยิบสามใบเช่นเดียวกันค่ะ มีเลขสอง เลขหนึ่ง และเลขแปดนะคะ เลขสอง เลขหนึ่ง และเลขแปด ก็ลองดูว่าเอ๊ะเราชอบไหมถูกใจไหมนะคะ ยังไงก็ให้กำลังใจกัน แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ เฮงเฮงรวยรวยนะคะ รับโชคก้อนใหญ่กันทุกคนเลยนะคะ งวดหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ